นะเห็นว่าข้อมูลเดิมของสถานีหลักก็ยังมีอยู่และข้อมูลตัวใหม่ นะก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะข้อมูล ตัวที่จะแทรกเข้าไปก็อยู่ที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปทำการขยายความถี่เสียงปกติ นะ อันนี้ก็จะเป็นบทสรุป ของในระบบ FM นะ FM ก็จะมีแบบ FM ธรรมดาที่เราคุ้นเคยก็คือพวกไมลอยนี่แหละ นะกับ FM ชิ้นที่ 2 ก็คือ FM Stereo Multiplex นะซึ่งจะต้องจำเป็นต้องแยกซ้ายขวา นะเป็นสัญญาณเสียงที่แยกซ้ายกับขวาได้ นะโดยอะไรโดยมีสัญญาณ Pilot 19K เป็นตัวบ่งบอกว่า ตอนนี้มันเป็นสัญญาณเสียงสเตอริโอ นะครับ ซึ่งมีการแยกซ้ายขวานะครับโดยสัญญาณที่ถูกแยกซ้ายขวานะก็จะประกอบด้วย L บวก R ตัวหนึ่งกับ L ลบ R นะครับโดยที่ L ลบ R ตัวนี้ นะไปทำการ modulate กับตัวของ balance modulation ที่ subcarrier 38K ก่อน นะก็จะได้เป็นบวก L ลบ R กับลบ L ลบ R เกิดขึ้น จากนั้นเอา 3 ส่วนตัวนี้ไปทำการ modulate แบบ FM ต่อไป นะครับส่วน FM อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายที่ ไม่น่าจะมีการใช้งานแล้วก็คือ SCA นะ Subsidiary Communication Authorization ตัวนี้นะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะ ก็จบในส่วนบทที่ 8 ตามนี้นะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับผม
โอเคไม่มีนะ พอดีวันนี้ผมมีประชุมเรื่องตารางสอน นะตอน 9 โมงถึงเที่ยง เลยวันนี้ก็เลยต้องรีบสอนหน่อย เพื่อจะเตรียมตัว เตรียมตารางสอนของเทอมหน้า วันศุกร์ที่ 17 เพราะนั้นก็ผมก็ทิ้งบทที่ 9 ไว้นะไปลองอ่านดูก่อนบทที่ 9 นี่เนื้อหาค่อนข้างจะ มันเป็นตัวเครื่องมือวัด ทางด้านของโทรคมเรานะซึ่งเราไม่ได้แตะเลยในเทอมนี้ นะก็จะเป็นเนื้อหาของเครื่องมือวัดต่างๆที่เขาใช้งานกันอยู่นะ ก็ ไปลองอ่านดูก่อน นะครับถ้าผมเลิกเร็ว นะครับผมเลิกเร็ว ไม่เอาดีกว่ามันถึงเที่ยง ไปลองอ่านดูก่อนนะ คราวหน้าอาจจะได้สอน ในส่วนของบทที่9นะน่าจะเป็นบทสุดท้ายละ นะที่ตัวนี้นะถ้ามีเวลาไปลองอ่านดูก่อนนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เหลือ ก็ไปอ่านบทที่9แล้วก็ไปเคลียร์พวกใบงานอะไรต่างๆให้เรียบร้อย นะผมคงยังไม่สอนแล้ววันนี้ก็ ขอสอนกันเท่านี้นะครับ ก่อนปิดเบรกเดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อน เบญญาภา
มาค่ะ
กีรตินุโส กีรตินุโสไม่มานะ บุษลิน บุษลิน บุญยฤทธิ์ บุญยฤทธิ์
มาครับมาครับ
ใครบุญยฤทธิ์หรือใคร ไอ้คำว่ามานี่คือใครอะ
บุญยฤทธิ์ครับ
อมรดา
มาค่ะ
รัชตะคงคุ้ม รัชตะคงคุ้ม นฤพัฒน์
มาครับ
เพชรรัตน์
มาค่ะ
เพชร ศิริยากร
มาค่ะ
ณัชสร ณัชสร กีรติ แสนทวี
มาครับ มา
ชัยภพ วีรพัฒน์
มาครับ
วันวิภา วันวิภา
มาค่ะ มาค่ะ
นัทมงคล
มาครับ
ธนกร
มาครับ
ศิรเชษฐ์
มาครับ
กำธน กำธน ภัคธร
มาครับ
พัฒนัน
อาจารย์บุษรินมาครับ
มาครับ
พัฒนันมากุศลินมานะ กุศลิน เจติพัฒน์ เจติพัฒน์
มาครับ
พงศพัฒน์
มาครับ
ศิรพัฒน์
ครับผม
พงพิสาร ให้ภูวนัยภูวนัยก่อน
มาครับ
ภูวนัยมาปะ ภูวนัยไม่มา
ภูวนัยมาครับ
ภูวนัยมา พงพิสาร
มาครับ
พงพิสารมาทาวิน ทาวิน ทาวินมาไหม ไม่มานะอัครพันธ์
มาครับ
อนพงศ์ อนพงศ์อนภัสโทษทีอนภัส
มาครับ
อนภัสมานะรัชตะเพชรรัตน์
มาครับ
นะครับ ปัญญพัฒน์ ปัญญพัฒน์ ปัญญพัฒน์ไม่มานะชุติพล ชุติพลนะชุติพลนี้ลาออกไปเลยใช่ไหมครับ ปัญญพัฒน์ปัญญพัฒน์เช็คให้แล้วปัญญพัฒน์มา ชุติพลไม่มานะครับ น่าจะไม่มีชื่อนี้ในระบบนะครับ แล้วก็กิตินัท โอเคถ้างั้นก็ นะไปอ่านบทที่9ต่อนะถ้ามีเวลาแล้วก็ไปเคลียร์ใบงานต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้ละครับขอบคุณมาก